สวัสดีค่ะ รถผู้ช่วยมานะคะ นี่ ผู้ช่วยเอาน้ำมาให้ด้วย กับเอา เตานะคะ เอาไปช่วยงานที่วัด ใช้ดีไหมคะผู้ช่วย แก๊สใช้ดีไหม ใช้ดีเนาะ พี่ดียังติดงานที่บ้านอยู่ใช่ไหมคะ
แกจะตามมาที่หลัง
อ๋อ
อาบน้ำอยู่
วันนี้ก็ประมาณวันที่10แล้วนะคะ ไวมากเลย วันที่10สนุกไหมผู้ช่วยคอนเสิร์ต
ไม่ได้ดูเลย
อ้าวผู้ช่วยไปไหนวันนั้นไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเหรอคะ
จ องข้าว
อ๋อ นี่บุญหลายก็จะมาจอบแอบขึ้นรถผู้ช่วยนะคะ อย่าคอยดู
ไม่ได้ดูหมอลำเลย
<laughs> ผักที่พี่ดีหว่านเอาไว้นะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มขึ้นเขียวๆนะคะ อย่างแปลงแรกเนี่ยเป็นแปลง ผักชีนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วขึ้นแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ผักชีต้นหอมนะคะ ส่วนแปลงนั้นก็ขึ้นแล้วเป็นแปลงของผักชีนะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งด้วย คือต้นอ่อนเนี่ยขึ้นหมดแล้ว
เมื่อวาน ก็มีการรำด้านหน้าเนาะ แม่โสระพีแล้วก็พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม ก็เมื่อวานเห็น ย่าชินะครับมารำ ขอพร แม่โสระพีนะผมซึ่ง ได้นำศาล เป็นศาลเล็กๆนะครับศาลไม้มาตั้งไว้ด้านในนะครับผม แม่โสระพีเราก็น่าจะรู้จักกันตั้งแต่อยู่ที่กกอกนะครับ ก็ ผมเองก็ได้ขอพรท่านตั้งแต่อยู่นู่นเลย ในเรื่องการ ขอยอดซับยอดไลค์ ในช่วงนั้นนะผมก็ รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้เห็น ศาล ของท่านได้มาตั้งที่นี่ อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ มีชุดไทยมาตั้งด้วยนะครับผม มีชุดไทยของ FC น่าจะ นำมาถวายท่านนะครับ เมื่อวาน ก็มีการรำด้านหน้าเนาะ แม่โสระพีแล้วก็พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา FC น่าจะ นึกถึงวันเก่าๆเนาะ อ๋อมี คนมาถวาย พาน อะไรนะ ป่วงนาคอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับอัปเดตช่วงเช้าวันนี้พอดีเมื่อวานเห็น ย่าชีมารำนะครับ ศาล แม่โสระพีนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นพ่อปู่ปาริจิต ก็ สำหรับ วันที่16นี้ก็ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆนะครับผม
รดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ ก็เลยให้พี่เหน่งเนี่ย มาทำเป็นร่องน้ำให้ต้นไม้เขา กักน้ำได้ทีละเยอะ
ให้เป็นร่องใช่ไหมเอาเป็นร่อง
ๆใช่ ให้เป็นเหมือนที่เขามาลงต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
เป็นวงหลุม
เป็นร่องข้างๆใช่ไหม ประมาณนี้
ไม่เอาให้เท่ากับ ตรงนี้เลย วงเป็นวงอ่ะ
อ๋อ
ให้มันเป็นผนังกั้นน้ำ
วงไกลๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
วงไกลๆประมาณนี้เนาะ
ใช่
กลางวันเราไม่ทำนะผม
กลางวันร้อน
เรามาทำตอนดึก
ร้อนไม่ไหวตรงนี้ไม่มีที่หลังคาด้วย จะทำต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นนะคะ
ต้นนี้มันเหมือนจะตายเรามี มัน ต้นที่3น่ะ พอไหมเท่านี้
ทำให้มันเป็นหนาๆรอบๆให้มันแบบแข็งแกร่งหน่อย
ให้แข็งแกร่งกันเลย
สูง ให้สูงๆขึ้นมาหน่อย
นี่ก็สูงแล้ว
โอเค
สูงแล้ว
เหยียบๆอ่ะ แบบให้มันแน่นๆนะพี่หนุ่ม
ตอนรับ ปีใหม่อีกหนึ่งภาพนะผมด้วย ภาพองค์ปู่ปาริจิตนะครับผม ยามค่ำคืน สวยงามนะ FC พอดีว่า เห็นนางรำเพิ่น รำแล้วก็เปิดไฟด้านข้างพอดี นะครับแสงก็ส่องมาที่ พ่อปู่พอดีนะครับ พระอาทิตย์กำลังตก พา FC มาดูพ่อปู่ยามเย็นครับ น้องเมย์กำลังรดน้ำต้นแคนานะครับผม
ใช่ เขาบอกให้หมักเอาไว้
หมักน้ำใหม่ใช่ไหมเมย์
ไม่เขาบอกว่าลดทีนึงอ่ะให้ลดประมาณ2 นาที
2 นาทีก็คือแช่ไว้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ก็เอาใบไม้มา ใส่ตรงโคนต้น วันนี้นะครับมีรำด้วย รำให้กับ ตรงศาลนะ <coughs> แม่โสระพี
แม่นางตะเคียนโสระพีเทวธิตาเมตัญจะ ปิยังมะมะมหาลาโภ มหา มา ปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสระพีเทวธิตาเมตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิ จิตตะ มาเป็นสะพานบุญให้ FC จากชุมพร ก็
ไปนู่นไปเรียกบุหลาย อืม
เนี่ยมันกำลังหาน้ำกิน
อ๋อ หาน้ำกิน มันเป็นกาฝากเหรอหรือว่าเป็นใบของต้นนี่แหละ
ไม่คือมันน้ำไม่พอไงมันเลยหาน้ำกินจากข้างล่าง
อ๋อ พี่ว่าพี่ก็รดทุกวันอยู่นะ
ที่รถไม่เยอะหรือเปล่าต้นมันใหญ่ พี่เองจะมาให้หนูหน่อย
เฮ้ยแล้วตื่น หนูหลาย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้ผมขุด มันยังเป็นแป้งอยู่เลยเป็นผงๆแดงๆ
นี่ให้หนึ่งเอาอีกนิดนึง ขอบตรงเนี้ยเนี่ยขอบตรงเนี้ยให้มันสูงกว่านี้หน่อย
ตรงไหนเนี่ย นี่
อืม
FC ดูนะครับเมื่อกี้ยังน้ำยังเต็มอยู่เลยอะ ตอนนี้แห้งแล้วอะ คือตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่า ดินมันเป็นรูอะเนาะเมเนาะ ดินมันเป็นรู
ไม่หรอกมันแห้งมาก
แห้ง เนี่ยนะครับ FC
อิ่มน้ำจ้ะ
นี่ FC ดูนะครับเมื่อกี้น้ำเต็มเลยตอนเนี้ย แห้งแล้วอ่ะ คือเหมือนกับว่าดินมันเป็นรูนะครับมันไม่ อุ้มน้ำสงสัยต้องเอาอะไรมาปกดินสักหน่อย เป็นพวกฟางพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใบไม้แห้งบ้านหลังนั้นอะ
อือฮึ